ใช่ใช่ เป็นความตั้งใจของหนู มีไลฟ์ไหมคงไม่มีแน่ๆค่ะ <laughs> คอนเสิร์ตไม่มีไลฟ์แน่ๆค่ะ ใช่ ต้องมาดูเอง เพราะเราจะมีโชว์ พิเศษที่คิดว่าไม่น่าจะได้เจอจากที่ไหนนอกจากในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วย แล้วก็โชว์ที่เราเตรียมมามันอยากให้ทุกคนมาดูมากๆจริงๆ ถ้าครั้งที่หนึ่งทุกคนประทับใจมากๆแล้วหนูว่าครั้งที่สองมันจะมากขึ้นไปอีก แล้วถ้าใครไม่มาคงจะเสียดายมากๆจริงๆ ไม่ใช่เสียดายเพราะว่าหนูจะแก๊สแต่เสียดาย memory ของ member ทุกคนที่จะทำเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยกัน มันอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายก็ได้ที่จะแสดงแบบนี้ด้วยในคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะ <coughs> ก็เลยอยากจะ โอ้เจ็บคอ <coughs> อยากจะเชิญชวนทุกคนแบบว่ามา ด้วยนะคะ ในวันที่ 27 เมษายนก็เป็นคอนของ CGM48 นะคะ ใช่ ไม่มี High Touch นอกจาก น่าจะตามที่ประกาศไป เพราะว่าหนูขอได้แต่ VIP ที่แบบขอเพิ่มเข้าไป เพราะตอนแรกจะมีแค่ High Touch อย่างเดียว แล้วหนูก็เลยขอเพิ่ม Two Shot Video เข้าไปด้วยค่ะ <coughs> ขอดื่มน้ำแป๊บ <coughs> แล้วก็แบบว่า spoil นิดนึงดีกว่า คอนเสิร์ตครั้งนี้นะ คือ หนูอ่ะเป็น center เพลง Hisashiburi no Lip Gloss ใช่ไหม แล้ว Lip Gloss มันก็เล่าเรื่องราวของมันละผ่าน MV หนูอยากจะบอกว่า Lip Gloss มันยังไม่เป็นที่สิ้นสุดหรอกนะ เพราะว่าคอนเสิร์ตครั้งเนี้ย มันจะมีภาคต่อของ Hisashiburi no Lip Gloss อยู่ในนั้นด้วย ใครอยากรู้ว่าภาคต่อของมันคืออะไร ต้องมาดูในคอนเสิร์ตเท่านั้น เพราะว่าถ้าไม่ได้มาคอนเสิร์ตจะไม่รู้เลยว่าภาคต่อของ Lip Gloss คืออะไร เพลงนี้มันมีภาค2ด้วยนะ <laughs> แต่ภาค2ของมันคืออะไร ก็ต้องมาดูในคอนครั้งนี้เท่านั้น เพราะมันคงจะไม่ออกไปข้างนอกด้วย ใช่ งงอะเซ ฮะกันใหญ่ ภาคต่อของ Lip Gloss คืออะไร จริงๆทุกคนมันมี <laughs> มันมีภาคต่อของ Lip Gloss มันมีอะไรสักอย่างที่มันจะเป็นภาคต่อของ Lip Gloss ด้วยนะคะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับ member ทุกคนใน CGM48 เลย ที่จะร่วมสร้างสิ่ง โชว์นี้ขึ้นมานะคะ อันนี้คือ spoil แล้วนะ ฉันต้องมา เพราะว่าถ้าไม่มาไม่เห็นคุยกับใครไม่รู้เรื่องแล้วนะ <laughs> ลิปจะหายหรือเปล่า หรือลิปจะมีแท่งใหม่ <laughs> หรือลิปจะไม่อกหักแล้วหรือเปล่า หรือลิปก็ยังจะอกหักอยู่ที่ชายทะเลอยู่อย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> ใครอยากรู้ว่าภาคต่อของ Hisashiburi no Lip Gloss นั้นเป็นอย่างไร ต้องมาดูที่คอนเสิร์ตของ CGM48 นะคะ บอกแค่นี้ บอกแค่นี้ spoil แค่นี้จริงๆ แล้วก็อย่างที่ spoil บนเวทีเมื่องานที่ผ่านมาว่า มันจะมีดอกไม้ที่เราอาจจะคิดถึง ดอกไม้ที่เราเคยคำนึงถึงน่ะ <laughs> คนที่เราคิดถึง <sighs> ภาพของ CGM ในช่วงแรกๆ อะไรอย่างเงี้ย มันหายากแล้วนะ ที่จะเห็นน่ะ คอนเสิร์ตครั้งที่1ยังทำไม่ได้เลยอ่ะ แต่คอนเสิร์ตครั้งที่2ทำได้นะ <laughs> ก็ต้องมาดูแล้วนะ ผู้ปกครอง CGM ทั้งหลาย ไม่ใช่แค่ congrats พี่ออม congrats พี่ออมคือ part เล็กๆในนั้นจริงๆ แต่ว่าอันเนี้ยอยากจะเป็น CGM48 จริงๆ ต้องมา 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 หรือว่าอะไรใดๆที่เกี่ยวกับพี่ออมแล้วแบบคิดถึงอะ คิดถึงความ คิดถึงแก๊งนี้จังเลย อะไรเงี้ย หรือว่าคิดถึง moment ที่เขาอยู่ด้วยกันอย่างนี้จังเลย อย่างเงี้ย ก็ต้องมานี่ spoil เยอะมาก แต่ว่ามันยังมีมากกว่านี้ไง <laughs> นกพิราบคืออะไรคุณพี่ จะเอาไนติงเกลมาด้วยเหรอ จุ๊บแจงมาด้วยเหรอ <laughs> คิดถึงมะเมียง ไม่แน่ <laughs> เหล่าไนติงเกล ไม่บอกกดด้วยนะวันที่6อ่ะ กด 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 เพราะว่าสิ่งเนี้ยจะไม่ไปเห็นจากคอนไหนอีกแล้ว จะไม่ไปเห็นจากคอนไหนอีกแล้ว ต้องพูดยังไง ไนติงเกลเป็น guest แน่ๆเป็นไปได้ หรอ <laughs> คิดถึงความสวย ต้องบอกเลยว่าวันนั้นอ่ะหนูจะสวยเป็นพิเศษ <laughs> หนูจะสวยมากเลยอ่ะคุณพี่ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวรอโปสเตอร์อื่นๆใดๆออกก่อนนะ เดี๋ยวจะมา spoil เพิ่มนะ คือมันมีเยอะมากแต่รอก่อน เดี๋ยวพูดมาเดี๋ยวมันหมดไง เดี๋ยวมันหมดเลยภายในมาไลฟ์นี้ไม่ได้ มันหมดไม่ได้คุณพี่ วันที่6ก็คืออยู่แล้วโชว์ เธออยู่แล้วโชว์ ฉันอยู่บนเวที ด้วยค่ะมัม สู้ๆนะแม่ แล้วคือโรโชว์เนี่ยนะ ก็คือเป็นการ X กับ BNK เนาะ แต่ว่าเราก็ไปในฐานะ Hisashi Bruno Lip Gloss นะ เพราะนั้นใครที่หวังว่าจะเต้น Kiss Me เนี่ย ขอดับฝันก่อนเลย หรือว่าเพลงของ BNK อ่ะ ขอดับฝันก่อนเลยนะ เพราะว่าไปในฐานะอำลา ต้องใช้คำว่าอำลาจริงๆของ Hisashi Bruno Lip Gloss นะคะ ไปเถอะ ไปอำลากันเถอะเนาะ เพราะว่ามันก็สุดท้ายแล้วอะแม่ นะ แต่ก็จะมีโชว์พิเศษ ก็คือ2วันเนี้ยเปลี่ยน setlist ทุกเพลงอะคือปกติถ้า CGM ไปโรดโชว์อะมันก็จะเปลี่ยนแค่บางเพลงเนาะ แต่ว่าโรดโชว์ครั้งเนี้ย เปลี่ยนทุกเพลง2วันไม่เหมือนกันสักเพลงค่ะมัม นะคะ แต่ฉันไม่ต้องแย่งกดบัตรแต่ฉันก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะขายได้ประมาณไหน คือ member ทุกคนก็ลุ้นเวลามีคอนของวงอะ เอาจริงๆ เวลามีคอนของวงอะ member เองอะก็ลุ้นทุกคนแหละว่ามันจะขายได้ไหมนะ <laughs> อะไรอย่างนั้นอย่างงี้นะคะ เปลี่ยนทุกเพลง จะบอกว่าฉ่ำ เพราะว่าซ้อมฉ่ำมาก ซ้อมทุกวัน นะคะ ขายหมดอยู่แล้วแม่ จะหมดจริงหรอมัม ก็กลัวมันจะไม่หมดเนี่ยแหละ แต่ว่าครั้งนี้มันที่นั่งมันก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมอะ เยอะไหมนะ <laughs> ไม่รู้อะ มาเถอะนะ พอเธอกำลังเต้นๆแฟนคลับก้มหน้ากดมือถือ จะไม่ว่าสักคำ ถ้าสิ่งที่กดไปคือกำลังแย่งชิงบัตรคอนของ CGM อยู่ ฉันจะไม่ว่าเลย ฉันจะ stop โชว์ด้วย หยุด หยุดโชว์ กดบัตรค่ะ <laughs> ได้ไหมวะ <laughs> จะมีลงมาหาแฟนๆไหม มีไหมนะ มีไหมนะ <laughs> มีไหมนะ อาจจะได้ร้องเพลงด้วยกันเลยก็ได้นะ <laughs> เอ๊ะไม่บอก ไนติงเกลอยู่ไหนนะ สถานที่จัดไกลมาก คุณแม่หนูบ่นเหมือนกันได้ไหมคะไกลดิฉันเหมือนกันค่ะดิฉันกำลังเครียดอยู่ว่าการไปจับมือของดิฉันรอบเช้าทั้งสองรอบดิฉันจะไปทันไหมในตอนนี้อะค่ะ ปกติมะปกติเนาะไม่ได้มีพิราบพิรุธเลยเนาะ ไม่ได้มีเนาะ ไม่มีเนาะไม่มีพิรุธเลยเนาะ คือมันใกล้กดบัตรคอนแล้วก็เลยหาโอกาสมาพูดอะแค่นั้นเองอะ spoil นิด spoil หน่อยอะเนาะ แต่ก็ไม่ได้มีพิรุธเลยเนาะเนียนๆเนาะ อย่าหลุดเยอะพี่นะเตรียมเรียกละ ได้ไม่เรียกหรอก <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่ามัน มีอีกเยอะมากเลยอะแม่ที่ไม่พูดอะ ก็รอก่อนเวลา รอโปสเตอร์ใดๆอื่นๆออกไง ใกล้บ้านฉันนั่งแท็กซี่15 นาที อิจฉามาก ของฉันยังต่ำกว่าเกือบชั่วโมง เนียนๆไม่มีใครเอะ spoil เถอะจะได้มีคนมากดบัตรเยอะๆใช่ก็นี่ก็น่าจะเรียกว่า spoil เท่าที่ spoil ได้ แหละมั้ง ได้ใช่ไหมพี่นะ <laughs> เพราะว่า เหลือเดือนสุดท้ายแล้วก็เลย ไม่น่าเข้าห้องดำแล้วแหละ <laughs> ก็ อย่างเก่งก็แค่โดนไล่ออกจริง <laughs> วันนั้น BTS ห้ามเสียเด็ดขาดไปเป็นทางเดียว หนูก็กลัวเหมือนกันว่าถ้ารถติดอ่ะหนูจะไปทางไหนทางเรือมีไหม <laughs> ทางเรือมีไหมคุณพี่ นะแถวบางนาเนี่ยใครยิ่งอยู่ใกล้ๆแล้วไม่กดบัตรเนี่ยโกรธนะ หรือกดไม่ทันไม่ได้นะโกรธนะ อุตส่าห์อยู่ใกล้แล้วอะไปเสิร์ฟถึงหน้าปากซอยแล้วอะ เราไม่มาโกรธได้ไหม โอเค เราพูดถึงการ spoil คอนเสิร์ตไปพอสมควรละ เดี๋ยวไว้ ถ้าพูดอะไรได้อีกเดี๋ยวจะบอกนะ นี่ก็เยอะแล้วนะ <laughs> นี่ก็เยอะด้วย คุยอะไรอีกดีอ่ะ ช่วงเนี้ย MV ดาเลโนโคโตโวมาแล้วนะทุกคน ชอบกันไหม ถ้าชอบก็ไปดู <laughs> ถ้าชอบก็ไปดูไปฟังกันเยอะๆนะ เห็นหนูแบบว่าแวมๆแต่ว่าก็ภาพรวมมันก็สวยงามอยู่นะ แต่หนูอะรู้ตัวอยู่แล้วว่าหนูน่าจะมาแบบว่าแวมๆเพราะว่ารู้ตัวตั้งแต่วันถ่ายแล้ว เพราะว่าฉันเต้นตรงไหนกล้องไม่อยู่ตรงนี้เลย <laughs> ฉันเต้นซ้ายสุดกล้องอยู่ขวานู่น แล้วฉันก็โอเค แต่เต้นจนเป็นลมนะ แต่กล้องไม่จับเลย <laughs> ไม่เป็นไร เราเต็มที่แล้ว ถือว่าภาพรวมมันสวยแล้วก็โอเค เราช่างแล้ว ชอบห่างมา โอ้ยชุดนั้นน่ะ หนูใส่แค่10 นาทีเองอะเชื่อไหม ตอนแรกจะแบบแทบไม่ทัน ตอนแรกเกือบไม่ทันแล้วนะ เพราะว่าแสงมันจะหมดแล้ว เราก็เลยเขาให้รีบไปเปลี่ยน10 นาที แล้วก็รีบมาถ่ายฉากนั้นน่ะ แค่2 รอบ <laughs> ได้ใส่ชุดนั้นแค่10 นาที ไม่เป็นไรนะ แต่ก็ดีแล้วแหละ ภาพรวมมันก็สวยงามไง ภาพรวมมันก็ว้าวอยู่ มันก็เป็นแปลกใหม่อยู่ คือเนี่ยชอบเพลงนี้มากนะ คือชอบเพลงนี้มาก แล้วก็ชอบที่ลูกเกดเป็น center เพลงนี้มาก รู้สึกว่ามันเข้ามาก ช็อตลูกเกดมาทีไรคือมันใช่หมดทุกอย่าง คือมันเข้าทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเพลงที่เหมาะกับลูกเกดมากๆจริงๆแล้วก็เราก็เป็นหนึ่งในส่วนหนึ่งในเพลงนี้ เราก็พยายามจะทำให้ดีเพื่อน้องลูกเกด อย่างเต็มที่ <laughs> ที่สุดแล้วพี่เป็นลมไป2 รอบแล้ว <laughs> พี่เป็นลมไป2 รอบแล้ว แต่กล้องอยู่นู่น <laughs> กล้องอยู่ฟากนู่น เนี่ยจอยๆทุกคนไม่มีอะไรอยากได้แล้วตอนเนี้ย <laughs> นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับซิง7ของ CGM ด้วยนะ เพราะว่าแบบว่าเป็น Love Trip อะซึ่งหนูอยากจะบอกเลย ทุกคนจำตอนที่หนูมีโอกาสได้ไปแสดงงาน TIF ที่ญี่ปุ่นได้ใช่ไหม แล้วหนูอ่ะก็มีโอกาสได้ดูการแสดงของวงไอดอลหลายวงมากรวมถึงรุ่นพี่ AKB48 แล้วก็ได้เจอกับ กล่องดวงใจของหนูก็คือรุ่นพี่ยุยลีใช่ไหมคะ แล้วคือตอนนั้น AKB48 เขาก็เต้นหลายเพลง แล้วเขาก็เต้นเพลง Love Trip ด้วย ซึ่งหนูจำได้เพราะอะไร เพราะว่ากล่องดวงใจของหนู หรือรุ่นพี่ยูรีของหนูเขา เป็น center ในงานนั้น ในงาน TIF ที่หนูไป หนูก็เลยตั้งใจดูมากๆ <laughs> หนูก็ตั้งใจดูแล้วหนูก็ชอบเพลงนี้มาก จริงๆชอบมากมาตั้งนานแล้ว เพราะเพลงนี้ก็เป็นเพลงดังมากๆอ่ะ อีกหนึ่งเพลงของ AKB เลยอ่ะ เป็นเพลงที่แบบใครก็อยากได้ <laughs> แล้วแบบว่าหนูก็ชอบมากใช่ไหมตั้งแต่ TIF อะแล้วพอกลับมาหนูก็พูดถึง Love Trip ตลอดอะกรอกหูพี่ลีนาว่าแบบพี่ลีนาหนูอยากเต้น Love Trip อะพี่ลีนาเอา Love Trip มาได้ไหมหนูอยากได้หนูอยากติดเซมไม่เอา center ก็ได้หนูอยากติดเซม Love Trip <laughs> หนูก็พี่นาพี่นา Love Trip <laughs> หนูอยากเต้น Love Trip อะพี่ลีนา แล้วเขาก็ก็เหมาะอยู่นะพี่นาสไตล์พี่นา พี่นาก็คิดว่าเหมาะแต่ก็ยังรู้สึกว่าเด็กก็ยังเด็กไปค่ะยังเด็กอยู่ต้องให้โตกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยฉันก็แบบนางจะโตกันทันไหมนะแล้วตอนนั้นก็นั่งนับเหลืออีกปีครึ่งปี2ปีทันอยู่มั้งน่าจะทัน Love Trip อะทันแหละอะไรเงี้ย ทันแหละ Love Trip อะอะไรอย่างงี้ คือชอบอยากได้เพลงเต้นอยากคิดเต้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ <sighs> ฉันก็โอเคพอรู้ตอนแรกอะได้ เออ ลองพูดว่าไงอะ พอถึงปลายๆแล้วเราก็เริ่มแบบว่าพี่นา Love Trip จะมาหรือยังคะตอนนั้นยังไม่ได้เป็น center Lip Gloss นะ พี่นาคะ Love Trip จะมาหรือยังคะพี่นา <laughs> เข้าไหมคะยังเด็กไปพี่ออม โอเคพี่นา <laughs> โอเค แล้วก็ได้เป็น lip gloss <laughs> ไปอะไรเงี้ยแต่เอาจริงๆนะตอนที่ได้ lip gloss มาในช่วงกันยาวันเกิดนะก็ชอบตอนนั้นชอบ lip gloss แล้วเพราะ Circle Jam มาได้เต้น lip gloss แล้วรู้สึกว่าเพลงเนี้ย คือมีกล่องดวงใจแล้วก็ชอบรู้สึกว่าเพลงนี้เข้ากับตัวเองมากก็ไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกรัก lip gloss อยู่แล้วโอเคอะไรเงี้ย แต่ก็แบบว่า จะพูดอะไรนะอยู่ดีก็หายไปจะเมาอะไรนะ แต่ก็แบบตอนนั้นก็มีความอยากได้อยากแบบให้แบบอยากเต้น Love Trip แค่นั้นแหละ แล้วก็ แต่ตอนนั้นน่ะช่วงที่ได้ Lip Gloss อะ ก็คุยกันกับทางทีมอยู่เรื่องสัญญาของเราด้วยเรื่องอะไรอย่างงี้ก็มีความเห็นตรงกันว่ามันน่าจะทันในซิงเกิลต่อไปของ CGM นะเพราะว่า Lip Gloss มันก็กันยาแล้วก็ปกติก็ซิงเกิล CGM ถ้าซิงใหม่มันก็จะมีช่วงต้นปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คิดว่ามันต้องทันอีกซิงเกิลหนึ่งแน่ๆอะไรเงี้ย เราก็ไม่คิดหรอกว่า Lip Gloss ของเราตอนนั้นน่ะมันจะกลายเป็นเพลงสุดท้ายของเราจริงๆเลย ตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเพลงสุดท้ายจริงๆ แล้วก็แต่ก็ไม่ตอนนี้ไม่ได้รู้สึกอะไรรู้สึกว่าไม่เป็นไร Lip Gloss เป็นเพลงสุดท้ายก็โอเคอะไรเงี้ยรู้สึกไม่ได้รู้สึกอะไรแหละในตอนเนี้ยแล้วก็แบบว่ะ ก็สิ่งต่อไปก็เป็นอะไร Love Team ดิฉันขอมาตั้งแต่ TIF มันเป็นดวงของหนูเองอะทุกคน มันคือดวงของหนูแหละหนูว่านะดวงมันจะไม่ได้เต้นมันก็ไม่เต้นอะ <laughs> ดวงมันจะแค่ชื่นชมชื่นชอบมันก็แค่นั้นน่ะก็เลยแบบมองเป็นขำๆเอาแล้วก็แบบอย่างน้อยก็มาแล้ววะ <laughs> อย่างน้อยก็มาแล้วล่ะ อีกไม่กี่เดือนเราก็จะได้ฟังเวอร์ชันภาษาไทยแล้ววะ <laughs> น้อยไหม <laughs> ถ้าเป็นเธอเธอน้อยแต่ฉันอะเลิกนอยแล้วฉันนอยไปวันหนึ่งแต่ฉันเลิกนอยไปแล้ว <laughs> ตอนฉันรู้อะว่าเป็น Love Trip อะฉันก็แบบ <laughs> คอพับอยู่พักหนึ่งอะ จริงเหรอคะ <laughs> ตั้งแต่ TIF จริงเหรอคะโอเค ได้ <laughs> แล้วก็ไม่เป็นไร ก็โอเค อย่างน้อยเพลงนี้ก็เป็นของ CGM48 นะเป็นความตั้งใจแรกที่อยากได้อะไรเงี้ยว่ามาเป็นของ CGM อะไรเงี้ย เรามักจะเป็นอย่างนี้เสมอทุกคนคือถ้า member คนไหนอยากได้เพลงไหนอ่ะแล้วพอ grad ปั๊บแบบเพลงนั้นจะมาในเพลงต่อไปเสมอ มันเป็นอย่างนั้นเสมอ มันเป็นอย่างนั้นมาเสมอจริงๆคือหนูไม่ได้กะเป็น center Love Trip หรืออะไรหนูไม่คิดว่าหนูจะเป็น center แล้วหนูแค่อยากไปเต้นอ่ะหนูแค่อยากไปเต้นคือไม่ติดเซมก็ได้อยากไปเต้นไงแต่คืออยากใส่ชุด Love Trip แล้วอยากเต้นบนเวทีอะไรเงี้ยคือมัน แค่เป็นความชอบแต่ก็ไม่ทันแล้วว่าก็เสียดายอะไรเงี้ยก็มีความเสียดายแต่ก็ดีใจกับน้องๆด้วยอะไรเงี้ยว่าแบบ ทำให้เต็มที่นะฉันจะรอดูเพลงนี้แน่นอนเพราะเป็นเพลงที่ฉันแบบ ฉันรอมานานเลย เป็นเพลงที่ฉันรอมานานจริงๆอะไรอย่างเงี้ย กับเพลงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยใจที่นานาได้เป็น center ด้วยเพราะว่าจริงๆพอหนูก็นั่งคิดว่าถ้า Love Trip อะใครจะเป็น center ดีอะไรเงี้ยหนูก็มี คิดถึงนานาด้วยอยู่แล้วเพราะว่าคิดว่าน้องเป็นภาพถ้าเป็น Love Trip ทำได้ดีจะทำได้ดีแล้วก็เป็นตัวแทนของเพลงนี้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบบอกนานาไปว่าเฮ้ยมันเป็นเพลงที่พี่แบบว่าอยากเต้นมากก็แบบทำให้เต็มที่นะอะไรเงี้ย แบบ จะรอดูจะรอแชร์จะรอชมพวกเธอจริงๆอะไรเงี้ย แบบก็ดีใจกับคนที่ติดในเพลงนี้ด้วยกันแล้วกัน แล้วก็ทำให้เต็มที่นะ งั้นร่วม MV ก็ได้เป็นซีนสารภาพรักได้ไหมล่ะ <laughs> เขาจะสมัครคนเล่น MV ไหม <laughs> เขาจะมีปะ <laughs> จะเหมือนของญี่ปุ่นไหม <laughs> แต่ไม่มีคู่ไงก็เป็นลิปกลอสอยู่เหมือนเดิม กลับมาเต้นตอนคอนใหญ่เอาไม่เอาแล้วค่ะ <laughs> ไม่เอาแล้วค่ะหนูไม่เต้นแล้วค่ะ <laughs> ไม่เอาแล้วทุกคนหนูพูดจริงๆว่าคอนเสิร์ตครั้งเนี่ยที่จะถึงปลายเดือนเนี่ย มันน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของชีวิตหนูที่จะเต้นบนเวทีแล้วด้วยนะ เพราะถ้าใครอยากเห็นหนูเต้นแบบอย่างนั้นเยอะๆอะต้องมาแล้วนะ เพราะว่าหนูอะก็รู้ตัวเองว่าหนูไม่ไหวแล้วเหมือนกัน <laughs> คือถ้ามาให้เป็นเกสในอนาคตถ้ามันมีจริงๆอะ ก็จะต้องเขียนไปว่าขอเพลงร้องนะ <laughs> ขอเพลงร้องเพลงช้านะ <laughs> อย่ามาหาเต้นหาทำไม่เอา <laughs> จะบอกไม่ว่างทันที คือถ้าจะมีแบบมาเป็นกงเป็นเกตในอนาคตนะสมมติถ้ามันจะมีอ่ะหนูบอกไล่บอกน้องทุกคนแล้วอ่ะพี่ขอเพลงช้าพี่ขอร้องเพลงเท่านั้น โอเคนะ <laughs> เพราะฉะนั้นใครอยากเห็นหนูเต้นตายเต้นสุดพลังอ่ะคือต้องมาคอนเสิร์ตนี้ทั้งนั้นเพราะหนูจะใส่ สุดเต็มที่ ในคอนครั้งนี้จริงๆ อ๋อไม่เป็นไร <laughs> พี่น่าจะเลือกเพลงไม่เป็นไรไม่เป็นไรจริงๆ <laughs> ไม่เอา ฉันจองเพลงร้องแล้ว ร้องคิมิวะโบคุดะเท่านั้น <laughs> กลับไปก็จะร้องแค่คิมิวะโบคุดะเท่านั้น นั่นแหละค่ะเมามอย งานจับมือนะทุกคนเขาประกาศรอบเพิ่มแล้วนะของหนูมีรอบ1รอบ3รอบ5นะทั้ง2วันแล้วก็มีรอบพิเศษเพิ่มในวันที่2ก็คือวันอาทิตย์ นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปหาชุดเพิ่ม เพราะว่าหาชุดมาตอนแรกหามาพอดีรอบแล้วพอคิดว่ามีแค่นั้นแต่ก็พอมีเพิ่มแล้วก็จะเต็มที่กับชุดเหมือนเดิมหาชุด finale หาชุด กาล่า มาใส่ในงานจับมือ นะคะมาจับมือกันด้วยนะใครที่ไม่ได้โอชิพี่ออมมาก็อย่างน้อยเข้ามาอำล่ำอำลากันอำล่ำลาคืออะไรอำล่ำอำลากันหน่อยก็ดีนะลูกหลาน อย่างน้อยก็มาแบบพบปะพูดคุยกันหน่อยเนาะ ในครั้งสุดท้ายของดิฉันจริงๆอะไรเงี้ย กับงานจับมือ ใครสะดวกรอบไหนมาได้ เต็มที่มาเมามอยก็ได้ไม่อยากให้สปอยอะไรลองมานะ รอถ่าย one shot ถ่าย one shot คืออะไรอ่ะ อันนี้งานไหนอ่ะตอนนี้มีหลายงานลืมแล้วเนี่ยว่า benefit ของแต่ละงานมีอะไรบ้างอ่ะตอนนี้งง <laughs> ตอนนี้ลืมอ่ะ <laughs> ชุดวันที่14เมษายน stage แกเตรียมกันหรือยังไม่เอาชุดเล่นน้ำนะไม่เหมาะกับงานนะชุดสูทเท่านั้น ชุดราตรีชุดกาล่าเท่านั้นเพราะว่าฉันชุดใหญ่มากเลยฉันบอกตรงนี้นะไม่งั้นเราจะถ่ายรูปด้วยกันมันจะไม่เข้านะคุณพี่ ฉันบอกไปแล้วนะในไลฟ์ที่แล้ว ฉันนัดหมายแล้วนะนัดหมายล่วงหน้าหลายวันแล้ว กาล่าหนังอนง26ไม่26 <laughs> ไม่ข่าวผิดนะแม่เป็นวงในก็ต้องเป็นวงในให้ถูกหน่อยนะ ไม่26นะ <laughs> ข่าวจากไหนอะ ข่าวจากไหน คุณพี ตลกหนาอ๋อเจ้า เป็นวงในทีวงในผิดนี่แรงนะ เขายังไม่ประกาศเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยใกล้ๆเราบอกเนาะถ้าแบบทีมงานให้บอกเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาบอก ไม่มีตังค์ซื้อชุดไม่มีเหมือนกัน ไม่มีเหมือนกันที่ต้องตัดชุดตัดเชิ้ตเนี่ยเงินหายไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> เงินเดือนอะ <laughs> หายไปหมดแหละ ฉันก็จะทำให้มันดีนะ <laughs> มันเดือนสุดท้ายแล้วฉันทำให้มันอลังการอะ ทุกคนเดี๋ยวจะไปแล้วนะ เพราะว่าอะไรหิวข้าวยังไม่กินข้าวเย็นเลย แล้วคือเพิ่งเป็นกระเพาะกับ อะไรนะกรดไหลย้อน เป็นมา4 วันละ กินยาอยู่ คือยามันต้องกินต่อเนื่องไง กินแบบเป็น period ของมันอะ ก็เลยตอนนี้อาการดีขึ้นละ แต่ก็ยังไม่ได้กลับมา100อะ ช่วง 3-4 วันก่อนเป็นกรดไหลย้อนหนักมากเป็นกระเพาะด้วย กินข้าวไม่ตรงเวลา แล้วก็ตอนแรกนึกว่าอาหารเป็นพิษเพราะว่าท้องเสีย แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นกระเพาะกับกรดไหลย้อน ดีที่ไม่อาหารเป็นพิษ เพราะว่าน้องอาหารเป็นพิษกันเยอะมาก ช่วงนี้หน้าร้อนอาหารมันบูดง่าย แล้วตอนนี้หนูสั่งข้าวมา ข้าวมันรอหนูอยู่ข้างล่างประมาณ1 ชั่วโมงแล้ว <laughs> หนูกำลังคิดว่าไอ้ข้าวที่หนูสั่งมาเนี่ยมันจะบูดหรือยังในตอนนี้ <laughs> แล้วหนูต้องสั่งใหม่ <laughs> คือถ้าอีกวันหนึ่งไปเข้าโรงพยาบาลก็น่าจะพอมื้อนี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ออมขออนุญาตลา ทุกคนเพื่อลงไปเอาข้าวมากินก่อนนะ <laughs> ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเมากันใหม่นะ นี่เมาเพลินอีกแล้ว 50 นาทีแล้วเนี่ย นะ ไว้เมานะ ขอบคุณทุกคนที่มาเล่นเกมด้วยนะ ในช่วง เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาสนุกมากเลยเล่นเกมกับทุกคนนะ enjoy มากเลย บ๊ายบายนะทุกคน ขอให้เป็นเดือนที่ดีของทุกคน เป็นเดือนที่เราได้เจอกันเยอะอยู่แล้ว ยังไงก็เตรียมตัวกันดีๆนะ take care นะ กินข้าวให้อร่อยนะ ได้เลยค่ะ จะกินเยอะๆนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเสียหรือยังค่ะ <laughs> บ๊ายบายทุกคน